ครับผมมื้อนี้มาเฮ็ดบุญครับผมมาแก้บนเนาะวัดหลวงพ่อ เขาไม่ได้ยกมาเขาเลยลืมเขาเลยมันเขาจัดเป็นชุดนี้มาให้แล้วไง เออเออเดี๋ยวไปวัดนู้นก็ได้ บรรยากาศภายในวัดพี่น้อง มื้อนี้ ปีใหม่นะพี่น้องเนาะสวัสดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคนครับผม ผู้ใดก็บ่ได้เดินทางเมื่อบ้านก็เดินทางมาทำบุญที่วัดหลวงพ่อโสธรเด้อพี่น้องเด้อผมมื้อนี้ก็หนุ่มอุดรก็ได้เดินทางมาเฮ็ดบุญครับผมมาแก้บนครับ นี่แหละครับบรรยากาศภายในโอ้คนหลายพี่น้องคนหลายแห้ง วันนี้นี่ก็สิเข้าไปขอพรทั้งในพี่น้อง
ชิดซ้ายหน่อยนะคะ กรุณาอย่าเบียดมาทางขวานะจ๊ะ เขาเป็นแถวกันอยู่ดีๆ อย่าพยายามแทรกแถวนะจ๊ะ
พ่อแม่พี่น้องครับที่นำไข่ต้มมา แก้บนหลวงพ่อโสธรนะครับ ให้นำมาวางไว้บนเมรุรถเท่านั้นนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับที่มาใหม่นะครับ ที่นำไข่ต้มแก้บนนะครับ มาแก้บนหลวงพ่อโสธรนะครับนำมาวางไว้บน
อยากมาเฮ็ดบุญบริจาคนำกันได้เด้อพี่น้อง
เสด็จเท่านั้นนะครับที่ทางวัดจัดให้ วางนะครับ
ปีใหม่ปีนี้เฮ็ดจังไดขอสมหวังเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดก็ได้ขอสิ่งใดก็สมปรารถนาพี่น้อง
วัดนะครับ
สำหรับหนุ่มอุดรบ่าวหนองบัวแล้วก็บ่มีคำอวยพรใดๆพี่น้องขอให้พี่น้องมั่งมีสีสุข โชคดีสุขผู้ทุกคนครับในปี หกเจ็ดพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องครับที่นำไข่ต้มมาแก้บนหลวงพ่อโสธร
ไหว้พระนำกันครับ
ให้นำมาวางไว้บนเมรุรถเสด็จเท่านั้นนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับที่มาใหม่นะครับ ที่นำไข่ต้มแก้บนนะครับ แก้บนหลวงพ่อโสธรนะครับให้นำมาวางไว้บนเมรุรถเสด็จเท่านั้นนะครับที่ทางวัดจัดให้ วางครับห้ามนำไป
ไม่ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ผ้าเนี่ยหนูแกะเราเข้าไปพันในองค์เพื่อนน่ะ องค์ข้างในก็ได้ เนี่ยเราเข้าไปข้างในเลยก็ได้
ติดบริการกัน
หนูหนู มานี่ก่อน เอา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 อันเนี่ย หนูแกะเอาท่องเนี่ยออกอะเข้าไปว่างไว้บนดอกไม้เอาเขามาแกะข้างใน
ไข่ต้มแก้บนนะครับ หลวงพ่อโสธรครับให้นำมาวางไว้ตรงบริเวณรถสังเกตเท่านั้นนะครับ
แกะได้ไหม
ให้ วางนะครับ
เออ
นำวางไว้ที่ห้อง
เนี่ยหนูเราวางไว้เนี่ย
เพื่อความเป็นสิริครับออกมานะครับ
ก็วางดอกไม้ธูปเทียนนะพี่น้อง ว่าเพิ่นบ่ให้จุดธูปครับ
แล้วพวงมาลัยไปแขวนอยู่นู่น
ครับที่มาขอโทษนะ
แฟนไหน
ครับ ให้นำมาวางไว้บริเวณรถสังเกตเท่านั้นนะครับ ออกแผ่นทองครับที่นางใหม่ครับ
ไป
ที่นางใหม่ขึ้นข้างบนนะครับ
ไปพี่น้องเข้าไปไหว้พระน้ำกัน
หลวงพ่อโสธรครับให้นำมาวางไว้ตรงบริเวณรถสังเกตเท่านั้นนะครับ
โอ้บรรยากาศโคตรหลายพี่น้อง เอาหนูไม่แปะ
วางไว้ที่ห้องโถงใหญ่นะครับ
เอาหนู หนูแปะเลย แล้วหนูแกะออกก่อนเออแกะออกแล้วหนูไป คุมองค์ท่านอ่ะแล้วเราก็บอก นี่นี่ ตามนี้
เดี๋ยวอันนี้ก่อน อุ้ยเข็มกัด
ไม่คาถาเนี่ย
เดี๋ยวเอาเข็ม
เออเดี๋ยวเขาเก็บไว้เอง
ไม่เอาไปกัดนี่ไงก็ไปเออ
เขากัดผ้าเหรอ นี่พี่น้องบรรยากาศภายในอุโบสถครับ โอ้คนหลายแห้งพี่น้อง ปีใหม่นี้ผู้ใดผู้ใดผู้ใดกลับบ้านก็เดินทางมาทำบุญกันได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะ เขาจะมาห่มผ้าเนาะพี่น้องเนาะให้ ไปข้างในก็ได้หนู นู่นข้างในก็ได้ปะ เนี่ยเนี่ยเนาะตรงนี้ก็ได้ ใส่ด้านหลังก็ได้เข้าไปด้านหลัง นะครับพี่น้องโอ้คนหลายครับผม หนูมัดเลยก็ได้ นะครับปีใหม่ปีนี้ก็ <coughs> ขอให้ทุกผู้ทุกคน คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาเด้อครับ หวังสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จ ก็สวัสดีปีใหม่ ทุกผู้ทุกคนครับผมสำหรับหนุ่มอุดรบ่าวหนองบัวกับบ่มีหยังตอบแทนครับ <coughs> ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ ติดตามและรับชมคลิปของหนุ่มอุดรเนาะก็เป็นกำลังใจ ให้กับหนุ่มอุดรได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับ นี่แหละครับบรรยากาศภายในวัด มื้อนี้ก็เป็นมื้อ สิ้นปีเนาะพี่น้องเนาะของปีหกหก ก็ขอให้ปีหน้า ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของ ทุกๆคน หวังสิ่งใดก็สมปรารถนาครับ เฮ็ดสิ่งใดก็ให้ประสบกับความสำเร็จ เดินทางไปไสมาไสก็แคล้วคลาดให้ปลอดภัยเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนบ้านเฮา หนุ่มอุดรก็บ่ได้เมื่อบ้านเมื่อซองครับมื้อนี้ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศภายในวัดให้เบิ่งมื้อนี้เดินทางมา ทำบุญครับอยู่ วัดหลวงพ่อ แปดริ้วใกล้ๆนี่แหละครับพี่น้อง คนหลายครับครับพี่น้อง บางคนเขาเจ้าก็บ่ได้กลับบ้านเนาะ เขาเจ้าก็เดินทางมาเฮ็ดบุญ
ร้อนไม่ไหว
พี่น้องเดี๋ยวผมพาเบิ่งรอบนอก ของอุโบสถ นะครับภายรอบนอก บรรยากาศภายรอบอุโบสถ ผมจะพายาง ฮะ ยังยังเพราะเรายังไม่เข้าไปเอาของ จุดนี้ก็เป็นจุดแก้บนพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับหนุ่มอุดรบ่าวหนองบัวและคนแหน่เพื่อเป็นกำลังใจและแรงเชียร์คลิปต่อไปครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม